เดี๋ยวเรามาดูรอรอพี่เขาทำแผลเสร็จเรามาดูกันว่าพี่เขาจะเป็นยังไงอ๋อ
พี่ดี
โอเคได้ฮะก็
โล่งไหมคะ โล่งเนาะพอเวลาแกะแล้ว
อ่าก็สวัสดีค่ะมีมีคนทักมาสวัสดีค่ะ
อ่านี่ลุกลุกขึ้นได้ยังครับเนี่ย
ลุกได้เหรอ
อ่าพี่ลุกลุกหน่อยพี่ลุกเลยนี่
ลุกไหม
เนี่ยทำไปเมื่อคืนนะครับ ตึงเปี้ยเลยนะครับ
เป็นเปียเลยสวยไหม
นี่มา ทำแผลนะครับ เอาเอาผ้าออกนะครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
สบายจ้า ไม่เจ็บเลยจ้า ดูหน้าเปลี่ยนไหมหน้าเปลี่ยนไหม
คือ โอ้ยเปลี่ยนไปเยอะเลยพี่
<laughs>
แต่ติดติดยังยังเพิ่งทำไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็เลยชี้ๆนิดนึงนะ
ใช่ตาชี้ใช่ไหม
อืม ใช่ตาชี้นิดนึงตาชี้นี่ถือว่าดีนะ
เหรอ
ไม่ใช่ไม่ดีนะถึงมันมันแสดงถึงความเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
ว่าพี่เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะมาก
นี่นะครับ ก็
อ่า
ตึงเปี้ยเลยนะครับ
ถือให้ไหมถือให้ไหม
โอ้หางตาพี่ขึ้นไปเลยแล้วร่องแก้มพี่ก็หายไป
หายไหม
หายถ้าพี่ไม่ยิ้มอะหาย
อ่า
โอ้ ไม่ยิ้มงั้นอ่ะ
อ่าพี่ลองทำหน้าปกติทำหน้าปกตินะครับ อันนี้ให้เทียบรูปก่อนทำนะครับ นี่นะครับก็อ่าเดี๋ยวไอ้ไอ้ขิงช่วยถือหน่อยครับ
อ่า
นี่นะครับ อ่า นี่ทำไปเมื่อคืนนะครับ
ก็ไปถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นยังไงบ้างฮะ
Baby Face Lock
เออใช่ Baby Face Lock ทำช่วงเดียวใช่ไหมพี่
จ้ะ ช่วงเดียวช่วงบน
ช่วงบน Baby Face Lock อ่าดู Baby ขึ้นเลยแบบตาตาที่คว่ำๆเนี่ยมันแสดงให้ถึงคนที่อายุเยอะคนที่อายุเยอะเนี่ยจะมีตาคว่ำหางตาตกนะครับ
ครับ
หางตาตกนี่เป็นหลักเลย
แล้วก็ดูไม่สดใสดูมีอายุจริงๆเนี่ย ถ้าบอกอายุไปในสะดุ้งนะ
ใช่
พี่อายุเท่าไหร่พี่บอกเลย
บอกเลยใช่ไหม
บอกได้เลยพี่
สี่สิบหกจ้ะ
สี่สิบหกโอ้โห
โอ้อายุสี่สิบหกนะครับ
มาจากสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วนี่คือเพิ่งมาเลย
จ้า
แล้วก็จะมา
มาทำความสวยอย่างเดียว
ทำแผล อ่า พี่พี่บินบินมาตรงๆเลยเหรอบินมาตรง
อ่า
จ้ะ บินมา
บินมาเพื่อทำ facelock เลยเหรอ
ทำ facelock อย่างเดียวโดยเฉพาะอย่างเดียว
โดยเฉพาะเลยเหรอ โอ้โห แล้วทำไมไม่คิดจะไปทำอย่างอื่นบ้างอะ
ทำ
คือ โมหน้าหมดเลยใช่ไหม
จ้ะ
พี่เล่าหน่อยพี่จะทำอะไรบ้าง คุณหมอจะทำอะไรให้บ้าง
พี่จะทำ facelock ทำตาและจะทำจมูก ทำโม้ทั้งหน้ากับอาจารย์เลย
โอ้โห
อยากสวย
จัด
อยากสวย
แต่ว่าพี่เพิ่งทำแค่ดึงหน้า facelock ไป
หน้า จ้า
หมายความว่าแผนต่อไปพี่คือจะทำตาต่อ
จ้ะ
แล้วก็ทำจมูก
แล้วก็มาทำจมูกต่อ
จ้ะ
โอ้โห
โอ้โห
ทีเดียวเลย
แล้ววันนี้จะมาทำทำวันนี้เลยไปพี่หรือยังไง
สงสัยวันนี้มั้งอาจารย์ทำให้ไม่รู้เหมือนกันแต่แล้วแต่หมอจ้ะ
แล้วแต่แล้วแต่หมอ อ๋อครับผม
อืม โอ้มีคนบอกว่าสุดยอดค่ะความสวยไม่เลือกเวลา
โอ้โหนี่นะครับ แล้วแล้วพี่มาจากรัฐอะไรเนี่ยยังยังไม่ได้คุยยังไม่รู้จักกันเลย
มามาจากนอร์ทแคโรไลนาจ้า
รัฐโคโรนานี่ประเทศอะไรครับ
อเมริกาจ้ะ
โอ้โห มาจากอเมริกาบินมาตรงเลยนะ
บินตรงมาทำเพื่อสวยอย่างเดียว
แล้วพี่บินมาถึงนานยังเนี่ย
ถึงวันที่สิบสองกักตัวหนึ่งวัน
อ๋อ กักตัวอ๋อ
อ๋อพี่ลงทะเบียนไว้ก่อน
จ้ะ
อ๋อ
อ๋อ
ลงกับน้องเล็กไว้ก่อน
อ่านี่
อ๋อก็คือ
แต่เล็กไม่เห็นเลย
อ๋อพักพักร้อนอยู่ช่วงนี้เขาเขาให้มาทำงานช่วงปีใหม่
โอ เค โอ
อ่า
้จ้ะ
เขาเลยให้ไปเที่ยวหลังปีใหม่ผมนี่ก็เพิ่งกลับมาจากเที่ยวอ่าเป็นไง้พี่สุดยอด
มา โอ พี่มาอาทิตย์หนึ่งเขาก็เลยให้รออาจารย์อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อครับผมนี่นะครับ
แล้วแล้วคือเป็นไงบ้างพอทำทำเมื่อวาน
พอทำอุ้ยดีใจมากเลยกลัวออกมาไม่ดีแต่ออกมาผู้สุดยอดเลย
อ่าเดี๋ยวทีมงาน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ถ่ายให้ดูความตึง
มันตึง มันตึงมากเลยนะพี่
เปี้ยมากเลย
อันนี้มันตึงแบบก็ก็มีบวมๆนะถ้าถ้าพูดจริงๆอ่ะมันก็บวมบวม
บวมบวมหน่อย
บวมไหม
แต่ว่าความช้ำนี่พี่แต่งหน้ามาป่ะวันนี้
ไม่
นี่หน้าสดเลยเหรอโอ้โหไม่หน้าสดสวยเงี้ย
หน้าสดนะ
โอ
ไม่ไม่ช้ำ
้
ก็
นะ
คือพื้นฐานพี่อ่ะต้องบอกบอกได้ไหมว่าเป็นคนลาว
คนลาวได้
คือคนลาวอ่ะจะขาวจะผิวจะดี
คนลาว ขอบคุณจ้า
จะสวยอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวทักทายคนลาวหน่อย
สบายดีเด้อไผ่อยากสวยอยากงามมาที่อะไร
ธีรพร
ธีรพรคลินิกเด้อสวยสุดยอด
อ่า
number one
อ่าแล้วฝากฝากคนต่างประเทศหน่อยมีคนต่างประเทศดูกันเยอะเลย
เอ้ย อ่ะ พี่พี่เป็นคนลาว
ภาษาอังกฤษ
พี่พูดภาษาไม่เป็น
ที่ไปอยู่ต่างประเทศ
อ๋อไม่ได้เหรอ
เขาเป็นคนลาวที่อยู่ต่างต่างอยู่อเมริกา
อ๋อ เหรอ
เราอยู่อเมริกาแต่พี่ไม่อยากพูดกลัวพูดผิด
แล้วก็บินบินมา <laughs> ตัวพูดผิดเขิน
กลัวพูดผิดเขินเพราะสั่นไง
งั้นเอาภา เอาภาษาลาวเอาภาษาลาวพี่พี่อยู่ตอนเกิดเลยพี่อยู่รัฐแถวไหนเมือง
ตอนเกิดอยู่เวียงจันทน์เลยจ้ะตลาดเช้าเวียงจันทน์
เวียงจันทน์เลย อ๋อแต่ว่าก็ไปอยู่ที่อเมริกา
อยู่ที่อเมริกาได้สิบสามปี
สิบสามปีแล้วก็ได้ได้เป็น
อืม
green card อะไรอย่างงี้ป่ะ
ได้เป็น citizen ของอเมริกาแล้วเป็น
อ่าเป็น
อ๋อ
citizen
อ่าเป็นคนอเมริกา
ก็ ก็ทำงาน
กลายเป็นพี่เป็นคนเชื้อสายเอ้ยเชื้อสายลาวสัญชาติอเมริกา
สัญชาติอเมริกา
อ่าเข้าใจกันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวคนดูจะงง
อ๋อ ก็คือ ก็คือพี่มีเป็นลูกครึ่งของลูกครึ่งอะไรบ้างฮะ
ลูกครึ่งลาวลูกครึ่งอเมริกาลูกครึ่งไทย
โอ้โห หลายครึ่งมากเลย
หลายครึ่ง
เอาเป็นว่าพี่เนี่ยสวยแล้วและพี่ยังอยากจะสวยกว่าเดิมอีก
จ้ะ อยากจะสวย
เพราะตอนนี้
คนผู้หญิงไม่อยู่สวยจ้า
ตาพี่ชี้ขึ้นแล้ว
อ่าตาตานี่ขึ้นไปแล้ว
เอ้ยแต่พี่เคยทำตามาก่อนไหมเนี่ย
จ้ะเคยทำมาก่อน
ใช่ไหมผมดูนี่รู้เลยเคยน่าจะเคย
โอ้
เคยทำอยู่อเมริกาไม่สวยเลย
ทำตา อ้าวเหรอทำที่อเมริกาไม่สวยเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ชอบพอมันตาเหมือนตาโบอ่ะเลยละจะให้
มันมัน
อ๋อ
เห็นไหมเหมือนตาโบ
ครับผมพี่ก็เลยอยากจะมาแก้
จ้ะอยากจะมาแก้
หมายความว่าพี่มาเนี่ยในฐานะงานแก้นะ
งานแก้ทั้งนั้น
ต้องอธิบายว่านี่คืองานแก้
จ้ะ
ราคานี้อาจจะแบบสะดุ้งบอกไปนี่สะดุ้งเลย
สะดุ้งเลยฮะ
อืม
<laughs> แล้วพอตาอายุเยอะเนี่ยจะจะมีแบบราคาที่แตกต่างกันไป
อ่า
อ่ะลองบอกราคาตาแก้หน่อยเผื่อใครที่อยากจะมาแก้ตา
โอ้ย ตาแก้นี่ต้องเข้ามาดูจริงๆนะถ้าตาแก้เริ่มต้นห้าหมื่นห้าถึงเจ็ดหมื่นห้านะบางคนก็มี
ตัดหนังด้วย
ก็มีเก้าหมื่นกว่านะครับ
ครับแล้ว
ก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่ตานะครับ
ครับผม
อ่าโอ้ยมีคนบอกว่าสวยดีลาวคือกัน
โอ
เราคือกั้นอ่า
ยเหรอขอบคุณค่ะขอบใจเด้อ
เราคักคักเราคือกัน
รักคักคัก
อ่า
เรายืนยัด
มาเด้อมาเฮ็ดเด้อ
อ่า
อ่า
ดีดีหมอนี่ดีดีบริการดีหลาย
โอ้พี่อย่าชมเยอะเดี๋ยวลูกค้าเยอะตอนนี้
โอ้
เอา
หมอทำไม่ทันแล้วเนี่ย
ก็เยอะจริงๆก็เยอะจริงๆจนหมอไม่ว่างเด้
เยอะ หมอไม่ว่างเลยเนาะ
อุ้ยค่อยมารออีกสองอาทิตย์แล้ว
เพราะว่าหมอไม่ว่างเลย
หมอไม่ว่างเลยคิวเยอะ
คิวเยอะ นี่ผมก็เพิ่งได้หยุดได้พักเนี่ยผมบอกนะนี่ผ่านมาที่ผมไม่มีไลฟ์เนี่ยผมไปไปพักนะเพราะ
ต้องโทรมาก่อน ใช่
อ่า
อืม
ทำงานวันนี้ไม่ได้หยุดเลย
ใช่ปีใหม่ทำงาน
ปีใหม่ก็มาทำเนี่ยเพิ่งได้พักวันนี้เพิ่งมาไลฟ์วันแรก
มาเลยหมอ
อ่า
หลายคน
ใจดีมากหมอใจดีมาก
โอ้โหหลายคนบอกว่าทำไมไม่มีไลฟ์เลยช่วงนี้ทีมงานเพิ่งได้พักกันครับ
สุดยอด
อ่า
หยุดยาวเพิ่งได้หยุดนะครับผมอ่าใครที่ดูอยู่
หยุดยาว
อยากจะมาดูความสวยของพี่ต่อกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
อ่ากดแชร์ไว้นะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตเรื่อยๆเพราะพี่เขาจะจะทำอะไรต่อนะ
ทำอะไรต่อพี่
ทำตาต่อ
ทำตาต่อ
ทำตา
แล้วทำตาเสร็จทำอะไรต่อ
ทำจมูกต่อ
โอ้โห
โอ้
สวยสวยไม่หยุด
คือพี่พี่ดึงหน้าไปแล้วดึงหน้าไปกี่วันแล้วนะครับ
ดึงหน้าเมื่อคืนนี้
อ๋อดึงหน้าเมื่อคืนนี้
ดีไหม
ดี
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
มัน
มันแบบโอ้ยไม่เจ็บตื่นขึ้นมาสวยเลยจ้าสุด
หลัง
ใช้ใช้ชีวิตได้ปกติไหม
ยอดเลย จ้า
เหมือนในรีวิว
ไปล้อไอคอนสบาย
ไปเลาะด้วยเป็นผู้สาวขาเลาะหรือเปล่า
จ้า ค่ะเหรอ <laughs> ผู้สาวขาเลาะเลาะไม่หยุดเลยวันนี้เลาะแล้วก็ทำความสวยอย่างเดียวกินอย่างเดียวมาเด้อพี่น้องชาวลาวเฮาน่ะอยากงามแล้วมาโลด
อ่านี่คือขั้นตอนเนี้ยคือแกะแผลแล้วทำไงต่อครับ
อืม
เดี๋ยวประคบเย็นค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้คนไข้ประคบเย็นต่อนะครับใครที่ดูอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราคุยกับเขาต่อไหมหรือให้พี่เขาไปประคบก่อน
อ๋อ
อ่า
อ่ะแล้วจะมีอะไรต่อประคบเย็นแล้วก็อบแสง
อบแสง อบแสงอินฟราเรด
อือฮึ
อ่าอบแสงนะครับจะมีเครื่องอบแสงอินฟราเรดตรงนี้ให้นะครับแล้วก็ประคบเย็น
อ่า
แล้วก็มีสระผม
เดี๋ยวสระผมต่อไหมพี่
จ้ะ
ทำแผลก่อนแล้วค่อยสระผม
ทำแผลครับ
อ๋อหมายความว่าวันนี้มีทาวันแรกทำเนี่ยจะมีสี่อย่างประคบเย็นอบแสง ทำแผลสระผม สี่อย่างใช่ไหมครับแล้วก็
อ่า
ลืมบอกไปโจ๊กอร่อยมากลืมบอกลืมบอกเมื่อคืนนี้รถไปส่งถึง hotel เลยว่าสบายสบายเขาไม่ให้เดินกลับเด้เขาบอกรักษาเขาบอกกลัวอันตรายเขา
อ่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ว่า
า
ให้ดูรูปเปรียบเทียบก่อนก่อนให้พี่เขาไปทำสวยต่อ
โอ้ ใช่ฮะโอ้ยมีคนบอกอายุเด็กลงมากๆเลย
เหรอขอบคุณจ้
แล้วนี่หน้าสดนะ
อันนี้หน้าสดนะครับ
า
หน้าสดนะผม
หน้าสดนะ
อันนี้ทำทำแค่อย่างเดียวก็คือ Baby Face Lock ช่วงบนนะครับ แค่แค่อย่างเดียวนะครับ
ใครอยากทำรีบจองเพราะว่าเต็มแล้วเต็มเลยผม
ใช่
คิวจะถูกเลื่อนไปเรื่อยๆนะ
อืมโอ้ยมีคนบอกว่าที่นี่เขาบริการดีมาก พนักงานดูแลเอาใจใส่ทุกคนจริงไหม
จริงสุดยอดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยให้ไปเลยร้อยห้าสิบ
ยังยังไงพี่เล่า พี่เล่าให้ฟังหน่อยเมื่อวาน
บริการกระทั่งเปิดประตูจ้า
เปิดประตู
จ้าเปิดประตูเราเดินเข้ามาก็บริการบริการทุกอย่างน้ำอะไรทุกอย่างหลังจากเสร็จแล้วโอ้ยโจ๊กอร่อยจ้ามาเลยจ้า
อืม แทบจะอุ้มขึ้นเตียง
จ้าอร่อยอร่อย
ผมมีแต่คนบอกว่าโจ๊กที่นี่อร่อยมาก
โจ๊กนี่อร่อยมาก
ที่นี่อร่อย
อืม
พี่ก็ลืมพี่ก็ลืมไปว่าจะกินเจก็เลยลืมได้กินไป
อ้าวก็เลยกินไปเลย
โอ้นี่พี่พูดแล้วพี่หัวเราะได้แล้วมันไม่ตึงเหรอพี่
ไม่
มัน
สบายสบายมากไม่เจ็บมาเลยนะมาเลยนะ
มันไม่เจ็บหรอ เอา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 จริงๆพี่รู้สึกยังไงตอนนี้
ตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกว่าสวย
ตึง รู้สึกเออจบจบจบ
จบจบไม่ต้องไม่ต้องถามอะไรเยอะ
รู้สึกว่าสวย
รู้สึกว่าพี่สวยอ่ะภูมิใจมากเลยเกือบร้องไห้เมื่อคืน
เอ้าทำไมร้องไห้พี่
ภูมิใจไงว่าเราสวยเหมือนเป็นเด็กที่หกอีกครั้งพูดเล่น
โอ้
มีคนคนรอบตัวเห็นยัง
พูดเล่น คนรอบตัวเห็นเขาตกใจเขาว่าไปทำอะไรมาน่ะ
จริงเหรอ
สวยมากสวยมากเขาจะเตรียมมานะเดือนหกเพื่อนสามคน
เฮ้ย
โอ้ย
มาจากอเมริกา
แป๊บนึง เอาใหม่แป๊บนึงค่อยๆผมงงไปหมดแล้ว
โอเค
เพื่อนพี่เห็นหน้าพี่แล้ว
เพื่อนแล้วก็เจ้านายเห็นเมื่อคืนนี้เฟซ FaceTime หาเขาสามคนเขาจองตั๋วเลยเขาจะมา
โอ้โห จองตั๋วแล้วพร้อมทำ
พร้อมทำกับอาจารย์ไม่โกหกพูดจริงๆจ้ะเขาบอก
พูดจริงหรือโกหกพูดจริงหรือโกหก โอ้โหนี่ ใครที่ดูอยู่นะผมก็เชื่อว่า
พูดจริงๆมาแต่อเมริกาด้วย
สวยขึ้นจริงๆนะครับ
เนี่ยโอ้โหหางตาพี่เขาขึ้นไปเลยอ่ะแบบหางตาตกเนี่ยคือ
คนที่อายุสี่สิบหกกว่ากว่า
ใช่ใช่คน
จะเข้าสี่เจ็ดแล้ว
ก็สี่เจ็ดแล้วโอ้โหตึงเปี้ยเลยนะครับอ่า
อืมมีคนถามเคสนี้ราคาเท่าไหร่โอ้
โอ้โหราคาบอก
ก็
<laughs>
บอกได้ไหมบอกได้ไหม
อ่ะอ่ะบอกราคาเริ่มต้นเคสเคสนี้นะครับดึงหน้าไปดึงหน้าช่วงบนไปราคาเริ่มต้น สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับก็คือจะเป็นการดึงหน้าทั้งหมดเลยหางตาหางคิ้วร่องแก้มช่วงช่วงบนเนี่ยดึงขึ้นไปหมดเลยพี่เขาดึงหน้า facelock ช่วงบนไปราคาเริ่มต้น สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วพี่เขาจะมาทำตาต่อแล้วก็ทำจมูกต่อถ้ายังไงก็รอติดตามกัน
ติดตามเดี๋ยวมีให้ดูแน่นอนเพราะว่าพี่เขาบอกเขาอยากไลฟ์
ใช่ฮะ
คนอย่างนี้ก็มี
<laughs> อยากไลฟ์โชว์ไงอยากไลฟ์อยากไลฟ์โชว์เพื่อนๆไง
ใช่ใช่
ให้เพื่อนเพื่อนเห็น
ให้เพื่อนๆเห็น
ว่าว่ามัน
ว่ามันดี
ว่ามันดี
ว่ามันด
เพราะว่าที่เนี่ยแปลกนะมีแต่คนไข้อยากมาไลฟ์ผมงงมากเลยบางที
ี
ใช่
ผมจะอู้งานไม่ได้อู้เลยมาไลฟ์หน่อยมาไลฟ์หน่อยมาแล้วงานเข้าอีกแล้ว
<laughs>
อันนี้อันนี้คือลูกค้าเขาอยากไลฟ์เองนะผมไม่ได้ไปแบบอะไรนะ
ครับผม ทำไมพี่อยากไลฟ์นะอยากให้คนเห็นใช่ไหม
ก็อยากอยากให้รู้ไงว่าโรงพยาบาลดีดีบ้างคลินิกดีๆมากทุกคนดีหมดทุกคน
อันนี้คือแบบไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลยพี่เขาพูดเองนะ
พูดเองไม่มีใครบอกด้วยพูดเองภูมิใจมาก
อันนี้สดๆเลยนะ
นี่ นี่กระดาษเขียนไปเลยคุณลินายินดีไลฟ์สดให้
เออ เอออันนี้พี่เขายินดีเลยนะ
อ่าใครที่
พี่พูดเองนะไม่มีใครบังคับอันนี้พี่ภูมิใจมากไง
ใครที่ดูอยู่อยากมาไลฟ์ด้วยก็มาบอก
ก็ ก็ฝาก
สะกิดสะกิดหน้าเคาน์เตอร์บอกว่าอยากไลฟ์
ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้ก็ฝากขนมติดไม้ติดมือมาด้วย
เอ้ยขนมเกรงใจหรอก
เฮ้ย
ใครที่ดูอยู่แล้วอ่าเป็น เอฟ ซี เรากดไลค์กดแชร์ให้ก็พอแต่ว่าถ้ามีขนมก็เอามาได้ผมจะแบ่งเพื่อนๆอ่า
อ่า อ่า อันนี้คือทีมงานไลฟ์นะครับเออถ้ายังไงก็
เราทำเพื่อความบันเทิงนะครับ
ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อย่างที่บอกครับตอนแรกทำก็ไม่คิดว่าจะมีคนดู
อ่า
อ่าไปไปมาๆ เอฟ ซี เต็มเลยอ่า
เอฟ ซี เต็มเลยจำเสียงพี่เขาได้เยอะเลย
จำเสียง
อ่ะพี่เดี๋ยวให้พี่เขาทำประคบต่ออ่ะพี่ตามสบายเลยเดี๋ยวถอดไมค์ก่อนถอดไมค์ก่อน
จำเสียงได้ จ้ะ ได้ไหม โอ้ขอบคุณขอบคุณจ้า
อ่านี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น
นอนได้ได้ไหมนอนได้
นอนได้เลยพี่ก็เป็นประคบนะครับแล้วก็อบแสงนะครับแล้วก็จะมีไปสระผมด้วยนะครับใครที่อยากจะมาทำครับก็เรียนเชิญเลยนะครับผม
นอนนอนได้เลยครับ
จับตาไหม
อันนี้คือพี่เขาเพิ่งทำ ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
เอ๊ะแล้วทำไมต้องต้องประคบตา
ก็ลดอาการบวมช้ำอะค่ะ
อ๋อนี่คือการลดการบวมช้ำที่ตาได้นะครับ
อ๋อ
ใช่
ใช่ฮะ
หนึ่งถึงสามวันแรกค่ะ
อันนี้ก็ประคบเย็น
ใช่สิบห้านาทีค่ะ
สิบห้านาที
สิบห้าทีใครจะรอดูไหม ดูคนประคบ
สิบสิบห้านาทีเสร็จก็มีประอบแสงอีกนะอีกสิบห้านาที
อ่า
เราว่าเราไปเดินดูดีกว่า
ไปเดินไหนอะ
ไม่รู้ต้องเดินดูแถวๆนี้
ไปดูสถานที่เผื่อคนเพิ่งเคยมาดูไลฟ์ใครที่รู้ว่าสถานที่อยู่ไหนจบไลฟ์เลยแต่ใครที่เพิ่งเคยมาดูเดี๋ยวพาไปดูว่าอยู่ตรงไหน
ได้
และติดต่อยังไง
อ่า
อ่า พี่ผมไปก่อนนะ
จ้าสวัสดีจ้า
อ่ามีมีคนดูตั้งแต่แรกเลยบอกว่าความสวยทำให้มีความสุขทุกอย่างออกมาจากใจ
โอ้โห
จ้า
อ่า
มี
ใช่ถูกต้องเลยค่ะ
อ่านี่ครับให้คนไข้
ถูกต้องแล้วค่ะ
แล้วก็มีคนชมพี่สวยค่ะชอบ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบใจเด้อค่ะสวยแล้วมาเด้ออยากสวยต้องมาเด้อ
อ่า ขอบคุณ นะ
อืมอ่านี่คือขั้นตอนแรกนะครับประคบอบแสงทำแผลและสระผม
โอเค ได้ฮะ
นี่คือแค่ขั้นตอนแรกเดี๋ยวมีอีกเยอะ
เดี๋ยวไปดูโฉบๆไว้
และเออแล้วทั้งหมดนี่มีค่าใช้จ่ายไหมมีมีค่าใช้จ่ายไหมพี่วันนี้
ไม่มีจ้าฟรีครั้งนั้นจ่ายครั้งเดียวเสร็จจ้าจบเลย
จ่ายไปเมื่อวาน
จ้าจบเลยไม่มีอะไรอีก
วันนี้มาประคบบริการทุกอย่าง
บริการฟรีทุกอย่าง
กี่วันกี่วันฮะพอทราบไหม
ไม่รู้
<laughs> สามวันสาม
คือเอาเป็นว่า
สามวันสามวันจ้ะ
วันเนี้ยวันเนี้ยพี่มาเนี่ยทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครั้งเดียวเสร็จจ้า
อ่า
อ่า
อ่าอันนี้คือ คนไข้พูดเองนะ อ่ะ
พูดเองลุงลุงไม่ได้พูดเอง
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นด้านนู้น ขอบเรียบร้อยพี่ขอบคุณครับเสียงดังหน่อยโทษทีครับ <laughs> พอดีมาห้อง พวกหมอพยาบาลตกใจพวกเราเสียงดัง
อันนี้ก็สระผม
อ่าเดี๋ยว ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพาพาไปดูไอคอนเลยพาไปดู การเดินทางนะครับ
นี้ก็สระผมนะครับ
ครับนี่บริการนะครับ
สระผมไดผมอ่า
ครับก็นี่ห้องนี้ก็ถ่ายถ่ายหนังถ่ายรีวิวนะครับ
ทางการ
ผมจะให้ดูสถานที่นะครับใกล้ๆครับง่ายๆครับเปิดเปิดเปิดหน้าต่างได้เลยครับ
เปิดเปิดม่านก่อน
การเดินทางแสนง่ายครับมาที่ใกล้ๆครับรถไฟฟ้ามีรถไฟฟ้าผ่านนะครับเนี่ย อ่าแล้วก็มีห้างไอคอนสยามนะครับ
ไม่เจอต้องด้านนี้
อ่า
อ่านี่อุ้ย นี่
นี่นะครับจะเป็นใกล้ๆห้างไอคอนสยามนะครับแล้วก็จะมีรางรถไฟฟ้าผ่านตรงนี้จะเป็นสถานีเจริญนครนะครับผม แล้วก็สามารถวิ่งผ่านมาได้เลยนะครับข้างล่างก็เป็นถนนเจริญนครด้านล่างนะครับ
อ่า
นี่นะครับเราจะให้ดูมุมสูงบ้างนะครับเผื่อใครที่เพิ่งเคยมาดูนะครับแล้วไม่รู้ว่าคลินิกอยู่ตรงไหนนะครับนี่นะครับ
สังเกตง่ายๆห้างห้างไอคอนสยาม
ไอคอน ใช่ครับ
เยื้องๆเลยฮะ
ครับผมแล้วก็ด้านล่างจะเป็นถนนใหญ่นะครับอันนี้คือเป็นถนนเจริญนครไม่ได้เข้าซอยนะครับติดถนนใหญ่นะครับผม
ถนน อันนี้ถนนเจริญนครนะครับเห็นรถวิ่งอยู่
ครับ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอยากจะทำอะไรอยากจะ สนใจทางด้านไหนของใบหน้ามาได้เลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
โอเค
มาได้เลยครับผมใกล้ๆนะครับอ่าอ่าให้ดูอีกข้างหนึ่งเป็นบางคนบอกไม่รู้จักห้างไอคอนสยามเพราะมันเพิ่งเปิด บางคนไม่รู้จักอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูโรงพยาบาลตากสิน หลายคนน่าจะรู้จักโรงพยาบาลตากสินนะ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูนะครับเราจะอยู่บริเวณใกล้ๆโรงพยาบาลตากสินนะครับผม
อันนี้ตึกตึกโรงพยาบาลตากสินนะครับ
ครับผมด้านนี้จะเป็นโรงพยาบาลตากสินนะครับ
ตึกตึกใหญ่ๆข้างหน้าเนี่ยตึกโรงพยาบาลตากสิน
ครับผม
เยื้องๆกันเลย
และนี่ก็เป็นสุดทางรถไฟฟ้านะครับสายสีทองนะครับอ่า
อ่าสุดทางก็เป็นสถานีคลองสานนะครับ
อ่า
อ่านี่คือรถไฟฟ้าคลองสาน
ก็ ครับถ้าอยากมานะครับผมแนะนำนะครับมาได้เลยครับปรึกษาไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนัดวันให้ดีจองคิวให้ได้นะครับแล้วก็บางคนโทษนะครับมีตังค์บางทีอาจจะไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าไม่มีคิวจริงๆครับช่วงนี้
ได้ อ่า
แนะนำอยากให้ให้เข้ามาคุยก่อนบางคนมาแล้วแบบมาผิดเวลาอะไรเงี้ยก็จะแบบเซ็งเปล่าๆอยากให้นัดกันให้เรียบร้อยแล้วเข้ามานะครับผมบางทีคุณหมอมีคิวบ้างไม่มีคิวบ้างนะครับ
อ่าจองกันเข้ามานะครับต้องจองคิวนะครับ
อ่า โอเคนะครับ
โอเค
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูพี่เขาแต่งหน้าไหม ตอนตอนจบ
ได้ได้
อีกอีกสองสามชั่วโมง
ได้ได้
อ่าโอเคนะ
โอเค
โปรดติดตามตอนต่อไปใครดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีนะครับ
กดเสร็จสิ้น